โมอาย หินแกะสลักบนเกาะอีสเตอร์ ที่มีร่างกายถูกฝังอยู่ โมอายนะคะ รูปแกะสลักหินขนาดยักษ์ ที่ตั้งอยู่บนเกาะอีสเตอร์ ที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันห้าร้อย โดยชาวราปานุย ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ โมอายจะมีส่วนหัวที่มีขนาดใหญ่เห็นเด่นชัด โดยนักโบราณคดีต่างก็สงสัยมานานแล้วว่า เจ้าโมอายเหล่านี้จะมีร่างกายที่ถูกฝังอยู่ไหม และพวกเขาก็ขุดพบร่างกายขนาดใหญ่ที่ถูกฝังอยู่ลึกลงไปในดินกว่า ยี่สิบ เมตร เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ทั้งนี้นะคะ การที่โมอายมีเพียงแค่ส่วนหัวโผล่ขึ้นมานั้น นั่นก็เป็นเพราะกระบวนการทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการทับถมของตะกอนและหิน ผ่านระยะเวลาอันยาวนาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น โมอายเหล่านี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยปริศนา ที่ยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไป อย่างเช่นการตีความถึงสัญลักษณ์บนตัวของโมอายนั่นเองนะคะ
You do dum dum, you give me gum gum.